สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ นี่ครับบ่าวเหนือจะมารีวิวกัน
ไอ้เอามีดมานะจิ
สาวอีสานดีใจดีใจ <laughs> เพราะว่าสาวอีสานเอาอย่างก็
อยาก
โมอยากได้เครื่องปั่น บ่าวเหนือก็เลย
เอาอันนี้ ที่ได้อยู่ได้ฮอดโดนบันได
บ่าวเหนือก็เลยสั่งครับเครื่องปั่นของเกาหลี นี่นะครับ
ที่อยู่ได้โดนบันไดบุ
ราคาก็20,000เนาะรวมทั้งค่าส่ง20,000
อันอย่างก็
นะ
ราคาบ้านเราบ่มีดอกเบี้ยปันราคาเนี่ย
500เครื่อง500วันนี้สาวอีสานก็จะมารีวิว
สิหมุนบ่บุ
การถ่าย
ถือให้ถือกัน
นี่ครับข้างในเขาก็ มีถุงกันกระแทกมาสาวอีสานเนาะ
ถึงล้ม
โอ้ปิดถุงล้มเป็นปั้นเอาปิดฟองน้ำมาเนาะ
เป็นก๊อบเก็บคือบ้านเราก็มีคือกัน
หุ่นนี้งามเลยเหมือนใน
แกมาเบิ่งก่อนแน่มันก็งามแล้วแน่
เหมือนกับในอินเทอร์เน็ตเลยครับนี่
มันสิดีบ่ซั่นล่ะ
ฉีกเลยเนาะ
เอฟเอ็มซีมันก็ถือก็ซื้อตับแต๊บเลยเนาะ
โอ้ ฉีกแล้วเปิดสาวอีสาน
เอาก็ฉีกเลยแล้ว อุ้ย มันมีปุย
นี่ดิ
เอา
ฉีกเลยแกเลย ดัก
เออ
ดักใส่ได้ ฮะ
อยากเคียงปันน่ะบ่คือกันเนาะ นั่นของถือกันเนาะ
มันซุปยังไง
เอานี่ดี ใส่มันใส่ทั้งสองอันกันอันนี้ก็สูบดากไปเนาะ
เป็นประเทศไทยก็ประมาณ500ไอ้สาวอีสานเนาะ ถูกอยู่นะ
มันบ่มีปุ่มกดติมีบ่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูกัน
มันแม่นเขามีคู่มืออยู่ดีเนี่ย เบิ่งดู เชียงปันหาใจยังบ่มีปุ่มกดมีบ่
ซนซิลเบอร์6อยู่ไหนวะ ซนซิล โซนซิลเอามือกดลงนี่ดิ ใช้มือว่ะใช่
มือกดแล้วก็คือปั่นเลยติ ฮะ ช่วงนี้บ่มีมากดมองอย่างติเนี่ย
ก็โซนซินเนาะโซนซินก็มือ กดใส่ เอ้า มันต้องทดลองตัว สารดีใจดีใจสารจะเอามาปั่นอาหารมาสั่น
หมุนมือเดียวเน่าเลยตายแล้วนี่
ใช้ไฟมันเข้าบ่ นี่สาวอีสานจะปั่นอย่าง นะครับบ้านเขาจะมีเทคแปร ถ้าเป็นบ้านเขากับซาลาลานะเนาะ เอาสั่งทางอินเทอร์เน็ต นี่ได้สายสั่งเขาว่าเบอร์6เบอร์6นี่ซนซินมิด
ไม่ใช่
คนนี้ได้เบอร์6เนี่ยซน ซนกับมือนะ เอามาดูภาพที่6นี่ก่อนนะมาไหน มีตะแคงอยู่นอกเสียบปลั๊ก220โวลต์ เห็นละ มา ล่าง ล่างดู
เครื่องปั่น
เครื่องปั่น
เครื่องปั่นดักโลไหม
เอา อันนี้ฝาอย่างมัน
ของฝามันปิดได้ทั้งสองอันเนี่ยอันนี้น้ำกิบนะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ปั้นมะพริกผงปั้นข้าวคั่วเนี่ยมันก็ใช้เนี่ยเขาใช้หัวจุกกันเดียวกันตี
โอ้พี่ นี่ครับหัวจุกมัน
โอ้เคียงปั้นดักโลไหม
หัวจุกมันอยู่นี่ ก็คือเอาอันนี้มาใส่นี่มันเหรออาจารย์
เอาสิแมงเส้นวะ
นี่ดิ
เขาก็ว่าบอกเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวกัน
เม่นละฮันนี้เนี่ย นี่ละเนี่ยอันเดียวกันนี่ละมันปิดดักโล
แล้วสินี่ชีวิตพี่เปิดอยู่ใส่
อย่าบอกว่าหมุนได้เลยเด้อ
สวิต
มันเข้าล็อกป่ะน่ะ เข้าล็อกแล้วจี
โอ้ยผมมีแต่ภาษาเกาหลีเนี่ย หมดเลย คือมีหน้าเดียวแท้
สองอันมีอีกอันนึงค่ะเนาะ อันนี้เขาก็บอกอยู่ด้วย มีเท่านี้ละ
นี่ละเบอร์6นี่ละ
ลองกดดูมันหมุนบ่
มันพังเลยสิ ฮะอาจารย์ มันพังสิ ไฟนี่มีบ่เหรอ
หืม
โอ้
เครื่องปั่นมันมีปุ่มอ่ะเดี๋ยว ฮะ กดแล้วก็มาเลยเดี๋ยว
ฮะ
กดแล้วก็มาเลยเดี๋ยว
โอ้ อ๋อมันเป็นแบบกดลง
เอา เครื่องปั่นมันมี ปุ่มปิดเปิดอ่ะ
แบบถ้ากดลงแบบเนี้ยมันจะมีล็อกอยู่นี่ครับมันเป็นของถูกเนาะ
โอ้ตายแล้ว
มันเป็นแบบถ้าเอากดเนี่ยสาวซันเนี่ยเห็นป่ะ
อืม
เอาตรงล็อกนี่นะ
อืม
เขาไปตรงหูนี่ ข้างไว้ เวลาจะออก เวลาหมุนออกหมุนออก้
โอ ตายแล้ว
เวลาจะหมุนเข้า เวลาเราจะหมุนไปข้างเขาคนนี้แค่นั้นละ ดูสิ นี่
ลองเลยจงทดสอบ
มา
ล้างก่อน
เอาล่างก่อน
เอาไหมทอดออกไหม
ไปดึงออกตัวน่ะ มาครับ
ไม่ลองไม่รู้
ซอยสามไปนอนรับนอนรับลูกเอามา
อ๋อขี้ควันกับอันน้อยให้น้อยค่ะ
นั่นสิ
ล้างแล้วพอ เอา
มีสารพิษบ่ อีหยัง
โอ้ยบุบน้ำแข็งหรอก ลองบึ้ง
อันนี้บุ๊บนี่บอก
อันดี เอามุมมุมนึงก่อน ล้างอีกบาทก่อนวะ เครื่องปั้นกันเลย ย่างถึกน้ำนั่นย่างถึกก้นมันน่ะนะ
บุ๊บตัวเละเลยบอก สายสารอันนี้ปั่นน้ำแข็งมาได้บ่
ฮะ
มันปั่นน้ำแข็งมาได้นะ มีดมันก็เละแล้วเนาะ ไม่บ่ล่ะ ปั่นผลไม้เปิดใส่น้ำแข็งเลยนะ แม่นบ่
โอ้ยกระช่างมา ขายน้ำปั่นอยู่บ้านจะเป็นผู้สาวจนเท่า ใส่หน่อยนึง
เอา
มา ต้องลอง ไม่ลองไม่รู้
ดูสาวอีสานครับ สาคกทำได้ทุกอย่าง โอ้ไอ้บัลเละเนี่ยนอนละใบมีดนะ
อ๋อ
ลองก่อนลองก่อนใส่หน่อยนึงกัน
เครื่องปั่นเพิ่นก็ให้ปั่นน้ำแข็งนะกะ
อย่าไปใส่ก้นใหญ่
เอาอันแรกก็แรกบ่แรกก็แล้วไปนะกะ แม่นบ่ล่ะ
อ้าว มาลองลอง เอาสักแก้วหนึ่งก่อนลองทดสอบก่อน
ต้องลอง
<laughs> มีใบประกันมีมั่วซื้อของถูกนี่สาวอีสานทำไปเปิ้ล
บ่มีดอก แอปเปิ้ล อันแล้ว
โอ้สาโคกนี่ไปบนกันเนาะน่าเกลียดดอก
น่าเกลียดไว้ไอ้ไหม
นี่อย่างอีก เนี่ย
เกลือ
เกลือ
เกลือในจักหน่อย
นี่ปัดอันนี้แอปเปิลแม่นสิปันแอปเปิลมา
แอปเปิ้ล ในเดียวก็พอ
แค่นี้บ่
ห่วยแค่นี้จังไหนบ่ทันได้ใส่น้ำเชื่อมอ่ะ
ฮะ
ใส่น้ำเชื่อมพร้อม น้ำเชื่อมก็บ่คือน้ำเชื่อมดอกบ่หวาน ใส่น้อยเดียวมันสิอ้วน
เอา โอ้หลายบ่เคย
ล็อก
มา ปิดฝาดิเอาฝาในฝาในมีปิด
เอานี่ดี
เนี่ย ปิดข้างบนนี่บ่ เอ๊ะ
ปิดจังใดก็ได้ว่าจะให้มันเข้าล็อก
เนาะ
มันเข้าล็อกมันบ่ไอ้
นะครับเย่ จักเหลียว
ปากมันก็บ่แม่นไปทางพุ่นติ
บ่นะ
เอาถ้าฝาจับทางนี้ปากมันก็ต้องไปทางพุ่น
ซ่องเห็นบ่
ลาวใช่ไอ้
เอา
เป๊ะ
เนี่ยเนาะ
เป๊ะเลย
มาครับมาดูน้ำกันนะครับ เรียกก็จะลองปั่นเนาะ
ทดสอบ
แล้วละแล้วละน้ำไฟมันจะไหม้
นี่แม่นละ มันแม่นน้ำฟงออกเลยติไอ้
ลองชิมมึงดู เม็ดบอมันกับมันพงแล้วเหรอ ชิมครั้งนี้ได้บ่
โอ้ยซ่อนก็มีห่วย นี่เด้ซ่อน
อ๋อคือ
กินเบิ่งก่อน น้ำปั่นเพิ่นต้องใส่เกลือด้วยมันค่อยสิแซ่บ
นี่เรียกภาษาอังกฤษเรียกว่า pineapple ดิ
บ้าจิแอปเปิล
Apple
พายแอปเปิลกับบักสับปะรดด้วย
โอ้แซ่บเอาแก้วเอาแก้วมาดู
โอ้ แซ่บทุกอย่าง
แม่เขาจะอ้วนไปทางหน้าบอกเออ นี่เหรอครับ โอ้น้ำคือยศข้างล่างแท้
ทั้งวานนั่นด้วย แม่นอีหลีเด้ไอ้น้ำหยดเด้นี่
อืม อืมน้ำคือยศ อืม อืม อร่อย ใช่ป่ะ
คือน้ำปั่นผลไม้น้ำตลาดบ้านเฮาเลย
ไอ้กินชีได้ป่ะ
แล้วแต่ละ
อืม อืม ผ่านดูเนาะ 20,000
500
หมื่น
19,000
19,000กับ900ครับเป็นมาก็ประมาณ550 บาท นี่แหละครับ
แต่สิอยู่ได้โดนสิมีชีวิตได้โดนปานใดซั่นละ
อืม มันก็คุ้มค่าไหมล่ะชาวอีสาน
ก็น้ำมันออกทางข้าง
เนาะ น้ำคือเอาข้างล่างนี่ผมก็ไม่รู้ที่ผมจะศึกษาก่อน เนาะนี่ต้องศึกษาก่อน
เอาแม่นบ่แม่นมันออกอยู่ติ ฮะ
โอ้อร่อย อร่อยเลย ดูแล้วเพิ่มความอ้วน อืม
เครื่องปั่นหาใจยังบ่มีปุ่มกดเนาะอ้ายว่าบ่ ฮะ เครื่องตั้งเครื่องปั่นบ่มีปุ่มกดน้ำแข็งบ่แหลก
อ้าวใคร
<laughs> มันบ่มุนเนาะ
อืม
อันนี้ไว้ปั้นข้าวคั่วกับปั้นน้ำพริกผงที่นี่แม่บ่ต้องส่งหยังมายาก ปั้นเองเลย
ที่แม่ไปส่งมาละ
ว่าสิซื้อแต่โดนๆพุ่นละเครื่องปั่นหังบ่ฮู้ซื้อที่ไหน
นี่ ที่จริงบ้านเฮานี่ กระปุกนี่มันจะตันเลยนะเนาะ
หึ มันสิไปอยู่ฐานพี่
ตูด
มันสิอยู่ฐานนี่หมดเลยใบมีดน่ะมันสิอยู่ฐานหมองนี้บ้านเฮานะ
ตอนนี้เขาไปเสียบเหมือนกันนี่ดิ
ฮะ
มันก็เหมือนกันนี่ดิ
ถ้าหมักพริกน่ะสิเป็นจังซี่ละหมักพริกกันเนี่ย
อ๋อ
หมักพริกอะ
ความคิดของบ่าวเหนือก็นึกว่าไอ้ตัวปุ่มนี่นะตัวข้างล่างจะค้าจะติดก้นกระปุกนี่แบบตายตัวเลยนะ
อืม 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 อืม
ทีนี้อันนั้นก็ ตายตัวอยู่นี่นะแล้วก็ไปซุปซื่อๆนะอันนี้น้ำก็ออกกุยๆแล้วเนาะ
อืม แต่ของบ้านเฮาน่ะเป็นน้ำมันก็บ่มันก็เป็นฐานติดอันนั้นเลยล่ะ มันดีอยู่
อ๋อ รอหน้าห้อนอ้อมหมูใส่หมูปั่นเนาะอร่อยอยู่เนาะ ดีใจพอได้
อืม
นี่แหละครับ ขอให้พี่ดูคลิปบ่าวเหนือเนาะกับสาวอีสานคลิปนี้ครับ มารีวิว การสร้างทางอินเทอร์เน็ตก็เหมือนบ้านเฮา
อืม
อยู่เมืองนอกก็บ่ได้ยุ่งยากครับกดเฮาสั่งของเป็น พออ่านภาษาเพิ่นได้หน่อยนึงเฮาก็สั่งของเลยครับเนาะแต่ก่อนที่บ่าวเหนือจะสั่งนี่บ่าวเหนือก็ถามเฒ่าแก่ก่อน
อืม
ว่าสั่งแบบไหนเฮาโอนเงินให้เพิ่นแบบไหนเนาะ
อืม
ก็สั่ง
เธอ เธอเกว่าโอ๊ยเชียงปัง500
เครื่องปั่นมึงคือถูกแท้เอาก็เลยสั่งเนี่ยครับเนี่ยนะ ก็
เอาพอใช้ได้เพราะว่าเฮาไปบ้านนำบ่ได้เนาะ
ฟัก เนี่ยครับคลิปนี้ครับขอให้พี่ดูคลิปของบ่าวเหนือขอให้มีความสุขเนาะ
อืม
การใช้ชีวิตแต่ละวัน ครับไม่ต้องไปคิดมากทำตัวให้สบายครับ
ทุกคนมีความเครียดทุกคน
ทุกคนมีความเครียดทุกคนครับใครมาเอาใจชีวิตแต่ละวันให้มีความสุขครับผมฝากด้วยนะครับขอบคุณครับสาวอีสาน
อืม ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ